รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกถูกทางมีประเด็นปัญหาเรื่องบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ ในการดูแลลูก คุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนของลูก คุณพ่อคุณแม่อยากที่จะให้ลูกเห็นว่าตัวเองเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีของลูก ในทางพุทธศาสนาท่านว.วชิรเมธีก็ได้พูดว่าพ่อแม่เป็นกัลยาณมิตรของลูกก็ได้ และเป็นเพื่อนอีกประเภทหนึ่งของลูกก็ได้ วันนี้ท่านอธิบายให้ฟังว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนั้น กำลังเป็นมิตรประเภทไหนให้กับลูกด้วยการทำอะไรค่ะ
พ่อและแม่นั้นในทางพระพุทธศาสนาเรามองว่าเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ หรือเป็นปาปมิตรก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรก็หมายความว่าพ่อแม่นั้น เป็นครูของลูกได้ ส่วนเป็นปาปมิตรก็หมายความว่า เป็นบุคคลที่เป็นอันตรายต่อลูกก็ได้ ดังที่มีพระพุทธวจนะตรัสไว้ว่า พ่อแม่ไม่ดีนะเหมือนเป็นไพรีในเรือน หมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ดีเช่นไม่รู้จักสอน ไม่รู้จักบอกไม่รู้จักกล่าวให้กำเนิดเขาอย่างเดียวแต่ไม่รู้จักดูแลไม่รู้จักกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูลูกร้องขึ้นมาก็ใช้แต่ความรุนแรงไม่รู้จักใช้เหตุใช้ผลในการกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอย่างนี้ท่านเรียกว่าพ่อแม่เป็นศัตรูของลูกคือสอนลูกไม่เป็นพอสอนลูกไม่เป็นลูกก็ได้รับแต่สิ่งไม่ดีวันหนึ่งออกจากบ้านไปก็กลายเป็นคนเลวเห็นไหม ในทางกลับกันถ้าพ่อแม่รู้จักสอนลูกเป็นอย่างดีพ่อแม่เช่นนี้ท่านเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรคือเป็นครูคนแรกของลูก ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายควรจะถามตัวเองว่าเอ๊ะทุกวันนี้เราเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรของลูกหรือว่าเราเป็นปาปมิตรที่กำลังทำลายลูกกันแน่
ลูกจะดีหรือไม่ดี อนาคตจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าเขาเติบโตกับเรามา และเราทำบทบาทอะไร ให้กับลูก เพราะบุคคลที่สำคัญที่สุดเป็นคนบอกเป็นบอกตายกับลูกได้เลย คือคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กมีพ่อแม่ที่เป็นกัลยาณมิตร แล้วก็ตั้งใจกับตนเองอย่างนั้นเสมอ ในการที่จะมารู้ว่ากัลยาณมิตรของลูกจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็คนที่จะทำลายลูกมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายคนคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ แต่ทำได้ไม่เหมาะสม ก็เลยกลายเป็นคนที่มีผลทางลบกับลูกก็เป็นไปได้ ทั้งๆที่อาจจะมีความรักเท่ากัน แต่การปฏิบัติแตกต่างกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง